มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวม
กับถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ เจริญพร ญาติโยมกัลยาณมิตรทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกนะ วันนี้เป็นรายการพิเศษนะรายการฟังธรรมพ้นทุกข์เพิ่มสุขในสัปดาห์มาฆบูชาก็จะมีพระอาจารย์มา สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาคุยธรรมะในช่วงสัปดาห์มาฆบูชาระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้หลวงพี่สนิทวงศ์นะมาคุยกับทุกท่าน ในหัวข้อมาฆบูชาวันประกาศปฏิญญาสันติภาพโลก ในวันมาฆบูชานี้เป็นวันสำคัญเกิดเหตุอัศจรรย์สี่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งคือเป็นวันพระวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์นะถือว่าเป็นเป็นวันพิเศษวันพระนะ ประการที่สองคือพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะที่เยาวชนเขาชอบแซวๆกันนะอันที่สามก็คือพระภิกษุทั้งหมดเลย เป็นพระอรหันต์ทรงอภิญญา นะรู้กันด้วยวาระจิตว่าจะมีประชุมก็มาประชุมรวมกัน นะเป็นพระอรหันต์หมดเลยและประการที่สี่พระภิกษุทั้งหมดเลยล้วนเป็น บวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปอุปสัมปทานะคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ นะตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็มีปฐมเทศนาให้กับภิกษุ ชุดแรกนะคือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าท่านก็ประทาน ปฐมเทศนานะหรือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากนั้นก็ช่วยกันเผยแผ่มาจนกระทั่งเมื่อมีพระสงฆ์มากพอ ก็ ประชุมนะในวันมาฆบูชาเนี่ยแหละในสมัยพุทธกาลแล้วให้โอวาทปาติโมกข์ ก็เรียกว่าหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่ว่าหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหกนะโอวาทปาติโมกข์ก็หลักในการเผยแผ่เรียกว่ามีพระภิกษุพันกว่ารูปแล้วก็มาประชุมกันนะหลักการสามมีอะไรบ้าง นะหลักการสามก็คือละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส นะก็เป็นหัวใจของชาวพุทธนะไปสอนที่ไหนก็สอนเรื่องนี้แหละละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส นะ ประการต่อมาก็คืออุดมการณ์สี่ จะไปเผยแผ่อย่างแรกต้องอดทนเพราะอะไรเพราะธรรมวินัยของพระเจ้าเนี่ยบังเกิดขึ้นมาท่ามกลางพหุวัฒนธรรม เนี่ยพหุวัฒนธรรมคือหลากหลายด้วยลัทธิความเชื่อ ผู้นำศาสนาเยอะแยะเลยนะในอินเดียสมัยนั้นฉะนั้นถ้า ถ้าไปเจอแล้วเขาสงสัย ไม่เป็นไรนะสรรเสริญไม่เป็นไรถ้าสงสัยว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ต้องอดทนนะเพราะเป็นเป็นความรู้ใหม่ในยุคนั้นเลยนะเนี่ยต้องอดทนนอกจากอดทนแล้วไม่เบียดเบียนด้วยแล้วต้องเป็นผู้มีความสงบกายสงบสงบใจ เพราะอะไรเพราะเป้าหมายคือสอนให้เขาไปนิพพาน ไปทะเลาะกับเขาไม่ได้ต้องอดทนต้องสงบเสงี่ยมนะ แต่ไม่ได้ไปกลัวใครนะนะมีความสงบแต่ไม่เบียดเบียนใครเป้าหมายคือไปนิพพานสงบเย็นเป็นสุขนะเป้าหมายวิธีการหกเริ่มต้นจากไม่ว่าร้ายอันนี้ไม่ว่าเขาเลยนะ เพราะอะไรเพราะถ้าไปว่าร้ายข้อสองคือไม่ทำร้ายโอ้ถ้าสองข้อเนี่ยไปละเมิดเป็นไงเสียเวลา เสียเวลาเผยแผ่เอาเวลาไปทะเลาะกันหมดนะเสียเวลาไปกับการทะเลาะไม่มีเวลาเผยแผ่อย่างนั้นไม่ว่าร้าย ชี้ว่าธรรมวินัยความรู้ที่พระเจ้าให้ดีอย่างไรนะดีอย่างไรก็สอนกันไปแต่ไม่ว่าร้ายคนอื่นนะแล้วก็สำรวมในศีลในปาติโมกข์ของภิกษุทั้งหลาย นอกจากนั้นก็คือใช้แต่พอเพียง นะนะเขาจะได้รู้สึกว่าเออเป็นผู้มัธยัสถ์มักน้อยสันโดษ แล้วในขณะที่เผยแผ่ต้องมีความสงบนะหาที่หลีกเล้นเพื่อที่จะทำสมาธิ นะหาที่หลีกเล้นเพื่อทำสมาธิจะได้มีกำลังกายกำลังใจช่วยกันเผยแผ่นี่คือหลักโอวาทปาติโมกข์หรือหลักในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งหลวงพี่เรียกอีกอย่างว่าเป็นการประกาศปฏิญญาสันติภาพโลกเพราะถ้าทำเหล่านี้นะจะเกิดสันติในเรือนใจนะเห็นแล้วก็ดูเป็นผู้มีสันติภาวะไปสร้างสันติภาพโลกได้นะซึ่งกิจกรรม ในวันมาฆบูชาของวัดพระธรรมกายเนี่ยเราก็ดำเนิน ตามรอยโอวาทปาติโมกข์มาโดยตลอดนะมาโดยตลอด วัดพระธรรมกายสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม นะ สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อ ห้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมานะเกินครึ่งศตวรรษแล้วนะ เกินครึ่งศตวรรษแล้วเราก็เริ่มขุดดินก้อนแรกในวันมาฆบูชาเช่นกันเลยจำง่ายเลยจำง่ายเลยทุกวันมาฆบูชาเราก็ดำเนินตามรอยโอวาทปาติโมกข์ ไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายกันแม้มาจนถึงปัจจุบันนี้ มีทั้งคนสงสัยมีทั้งคนสรรเสริญนะสรรเสริญก็มาช่วยทำกิจกรรมเผยแผ่กันไปมาประพฤติปฏิบัติธรรมกันไปแต่สรรเสริญสรรเสริญเนี่ยดีแต่สงสัยเนี่ยถ้าสงสัยแล้วมาถามอ่ะก็จะได้ปัญญากลับไปนะปัญญากลับไปแต่ถ้าสงสัยแล้วมี คำที่ไม่ไพเราะสนอหูเราก็ต้องตามโอวาทปาติโมกข์นะปฏิบัติตามโอวาทปาติโมกข์คืออดทนไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายกัน แล้วเราก็ดำเนินตามมโนปณิธานที่สร้างวัดคือสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้แล้วก็สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการ แม้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะเราก็ดำเนินมโนปณิธาน ตลอดห้าสิบสี่ปีมาจนถึงปัจจุบัน ผลก็คือ อ่าเรามีสาขานะเรามีวัดที่เป็นศูนย์สมาธิเป็นศูนย์สมาธิเป็นวัด ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยกว่าสองร้อยแห่งที่ไปสอนสมาธิให้ชาวโลกนะชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าถึงสันติสุขภายในในสร้างวัดให้เป็นวัดเนี่ยสร้างไปแล้วกว่าสองร้อยแห่งนะเป็นศูนย์สอนสมาธิสอนสันติภาพโลก เริ่มจากสันติสุขภายใน สร้างพระให้เป็นพระตอนนี้นะเรามีพระภิกษุสามเณรกว่า สามพัน รูปนะ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะ สามพัน กว่ารูปนะที่บวชนะแต่บวชนี่หลายแสนนะแต่บวชแล้วอยู่ต่อเนี่ยเหลือประมาณนะ สามพัน รูปนี่สร้างพระให้เป็นพระ สร้างคนให้เป็นคนดีโอ้ญาติโยมทั้งในและต่างประเทศเนี่ยหลาย ล้านนะหลายล้านท่านเลยที่มาร่วมกิจกรรม กับวัดพระธรรมกายทั้งในและต่างประเทศทั้ง onsite และออนไลน์ในซูมต่างๆใน Facebook ใน Twitter ใน YouTube ทั้งหลาย สอนธรรมะญาติโยมเยอะแยะให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ที่ผ่านมานะปีที่แล้วเราก็มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมไฮไลท์ปีที่แล้ว ก็คือเรามีสัมมนาออนไลน์นะที่พี่น้อง เครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติมาประชุมสัมมนากัน สิบเอ็ด ประเทศนะได้มาประชุมสัมมนาในวาระ วันมาฆบูชาแล้วก็เหมือนเป็นวันคล้ายวันเกิดของวัดพระธรรมกายด้วย ก็มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางในการเผยแผ่ ซึ่งในที่สุดแล้วนะการเผยแผ่ต้องอาศัยความสามัคคีการสร้างเครือข่ายของ องค์กรพุทธทั่วโลก วัดพระธรรมกายทำคนเดียวไม่ได้ทำวัดเดียวไม่ได้นะจะนำพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเผยแผ่ไปทั่วโลก หลวงพ่อทัตตาชีโวท่านเมตตาบอกว่าต่อให้มีพระเป็นหมื่นเราก็ไม่สามารถที่จะเผยแผ่ไปได้ทั่วโลกต้องอาศัยพี่น้อง พี่น้องเพื่อนสาธมิกนะ พระมหาเถรานุเถระหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายช่วยกันเผยแผ่ด้วยนะญาติโยมทั้งหลายก็ต้องเป็นครูสอนสมาธิด้วยฉะนั้นทุกปีเราก็จะมีการจัดสัมมนากับองค์กรพุทธนานาชาติเพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งในที่สุดก็สรุปมาว่า ถ้าองค์กรไหนมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะ ก็สามารถที่จะดำเนินงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปได้อย่างต่อเนื่องทุกปี แต่ในขณะเดียวกันองค์กรไหนที่ไม่ค่อยมีกิจกรรมนะ ก็จะล้มหายตายจากกันไปเอง ฉะนั้นที่เรามีกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง ทุกทุกปี จะเห็นว่าแม้แต่ในช่วงที่เราเผชิญภาวะที่ลำบากอย่างสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเราก็หาช่องทางในการที่จะรวมใจ รวมกายมานั่งสมาธิกันผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะ นั่งสมาธิออนไลน์สวดมนต์ออนไลน์จุดประทีปออนไลน์ธรรมยาตราออนไลน์ถวายสังฆทานออนไลน์เยอะแยะเลยสัมมนาออนไลน์ก็มารวมกัน ภาพที่พวกเราทั้งหลายมาประชุมรวมกัน ผ่านจอซูมแล้วขึ้นจอ แอล อี ดี ที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกต้องบอกว่าเป็นกำลังใจ เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับทั้งองค์กรพุทธนานาชาติแล้วก็ชาวพุทธทั่วโลกนะที่เขาตื้นตันใจปลื้มใจไปกับวัดพระธรรมกายด้วยว่าไม่ยอมแพ้ แม้เจอ อุปสรรคอย่างโควิด สิบเก้า นะโควิด สิบเก้า ก็ยัง ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญผ่านออนไลน์ก็ยังทำกัน จัดสัมมนาเขาก็มาร่วมกันเนี่ยต้องมีการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องกิจกรรมที่ ทั้งในประเทศไทย และต่างประเทศ สรุปเนาะเขาก็มีการสรุปว่าเอ๊ะ กิจกรรมอะไรบ้างที่ทำแล้วรู้สึกมีการทำกันอย่างต่อเนื่องเรียกว่า ซี แอนด์ ดี Copy and Development อ่า Copy นะแล้วก็ไปพัฒนาใช้กันได้บอก จุดประทีป จุดประทีป เป็นกิจกรรมที่รวมใจคนได้เกิดสามัคคีธรรมแล้วก็ทำกันได้จุดประทีปสวดมนต์ สวดมนต์นั่งสมาธิ ร่วมกันอย่างนี้ก็เป็นการรวมกิจกรรมทั้งออนไซต์และออนไลน์ก็ทำได้สัมมนาออนไลน์ก็ทำกัน หรือกิจกรรมที่ใหญ่ขึ้นมาเช่น บวช กุลบุตรนะบวชกุลบุตรทั้งบวชสามเณร บวชพระ ซึ่งเป็นระยะสั้น หลายประเทศก็เริ่มทำกันแล้วในขณะนี้นะ ที่บังคลาเทศนะพระอาจารย์สมานก็ไปจัดกิจกรรมบวชนะบวชระยะสั้นให้กับกุลบุตรที่บังคลาเทศโอ้น่าปลื้มอกปลื้มใจปลายปีที่แล้ว ที่อินโดนีเซีย ก็มีการบวชนะบวชกุลบุตรนะบวชท่านชายที่อินโดนีเซีย แล้วก็ไปทำกิจกรรมที่บรมพุทโธมหาเจดีย์บรมพุทโธโอ้เป็นภาพประทับใจของชาวพุทธไปทั่วโลกเลย ดึงดูดทั้งด้านจิตใจนะดึงดูดทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านการท่องเที่ยวบอกโอ้รัฐบาลอินโดนีเซียปลื้มอกปลื้มใจกับกิจกรรมนี้มากเลย หรือภาพวันปีนี้นะอีกนิดนึงคือของบังคลาเทศต้องบอกว่าโอ้หลวงพี่สมานท่านไปจัดบวชแล้วจัดเดินธุดงค์ด้วยจัดบิณฑบาตแถวยาวมากเลยนะพวกเราสามารถไปติดตามได้ในสื่อโซเชียลมีเดียนะ Facebook สำนักสื่อสารองค์กรได้แล้วก็ในสำนักต่างประเทศได้กิจกรรมประทับใจมากๆนี่บวชระยะสั้นก็เป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้อย่าง ต่อเนื่องนะนอกจาก การจุดประทีปการนั่งสมาธิการประชุมสัมมนา การบวชระยะสั้นแล้วเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ต่อเนื่อง หรือ กิจกรรมง่ายๆอย่างตักบาตร ตักบาตรตักบาตรที่ตักบาตรหน้าบ้านของแต่ละท่าน ก็เป็นกิจกรรมทำได้อย่างต่อเนื่องแต่กิจกรรมตักบาตรชนิด หนึ่งพัน รูป หนึ่งหมื่น รูป หนึ่งแสน รูปนี่ก็เป็นกิจกรรมที่องค์กรพุทธนานาชาตินำไปจัดกิจกรรมนะเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาสร้างความปึกเป็นปึกแผ่นนะให้กับสังคมชาวพุทธได้อย่างต่อเนื่องนะ เช่น ปีที่ผ่านมานะที่เมียนมานะมันดาเลย่างกุ้งก็จัดกิจกรรมพระหลายหมื่นรูปหรือเวียดนามก็จัดตักบาตร สามพัน รูปนะกิจกรรม ที่ผ่านมานะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็ตักบาตรหมื่นรูปนะที่หาดใหญ่ ที่หาดใหญ่แล้วกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นใกล้ๆนี้ก็คือ วันที่สองมีนาคมก็จะมีการตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปที่ ลานอนุสาวรีย์ย่าโมท้าวสุรนารีนะฉลองเมืองนะเมืองโคราชนครราชสีมานะวันที่สองมีนาคมนี่แหละเป็นกิจกรรมที่สามารถ ซี แอนด์ ดี ไปได้ทั่วโลกเลย นะนอกจากนั้น อีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อคือธรรมยาตรา ธรรมยาตรานะ นอกจากที่เมืองไทยนะที่เราจัดกันทุกเดือนมกราคมที่เราจัดกันในการสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ต้องบอกว่าที่อินเดีย ก็มีจัดกิจกรรมธรรมยาตรานะอินเดีย เนปาล บังคลาเทศตอนนี้นะพระอาจารย์สมานก็ร่วมกับธรรมทายาทที่บังคลาเทศก็จัดธรรมยาตรานะธรรมยาตรา งานธรรมยาตราที่สำคัญที่ใกล้ๆนี้คือวันที่เก้าที่สิบมีนาคม มีงานบุญใหญ่ธรรมยาตรา หนึ่งพัน รูปนะฉลองมหาเจดีย์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมบางกล่ำนะที่สงขลานี่ก็เป็นกิจกรรมบุญใหญ่นะหลายหลายคนเคยแซวว่าเนี่ย ธรรมยาตราในกรุงเทพและปริมณฑล ทำไมไม่ไปธรรมยาตราที่ภาคใต้อ่านี่ไปแล้วนะเก้าถึงสิบมีนาคมนี่จะไปจัดธรรมยาตราฉลองมหาเจดีย์ เจดีย์แห่งพระรัตนตรัยนะเจดีย์แห่งพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานี่ไปนะเก้าถึงสิบมีนา ก็ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะนะไปร่วมกิจกรรมธรรมยาตราพระพันรูปนะที่หาดใหญ่นะที่ที่ วันที่เก้าเดินในตัวเมืองหาดใหญ่ วันที่สิบก็เดินเข้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมบางกล่ำนะที่เพื่อฉลองเจดีย์แล้วก็มีการจุดประทีปนับหมื่นดวงด้วยเห็นไหมธรรมยาตราบวชระยะสั้นจุดประทีปสามารถทำได้ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกนะอินเดียเนปาลทั้งหลายเขาก็มีการธรรมยาตราเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยสามารถ ซี แอนด์ ดี ไปได้ ซึ่งองค์กรพุทธ ก็เอาไปทำและจะทำให้กิจกรรมขององค์กรพุทธเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่อง อย่างปีที่แล้วนะอย่างที่บอกว่าช่วง มาฆบูชา ก็มีการจัดสัมมนาแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้เหล่านี้แหละว่าแต่ละองค์กรทำกิจกรรมอะไรบ้าง ก็มาแลกเปลี่ยนกันในกิจกรรมเหล่านี้จะทำให้สืบอายุพระพุทธศาสนาแล้วก็ทำให้องค์กรต่างๆเนี่ย มีความมั่นคงมากขึ้น ในขณะเดียวกันกิจกรรมไฮไลท์สำคัญปีที่แล้วคือ หล่อพระบรมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและที่สำคัญพระองค์เนี่ยประดุจสัญลักษณ์แห่งสันติภาพโลกนะ สัญลักษณ์แห่งผู้เข้าถึงสันติสุขภายใน เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในภายในตัว เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน เข้าถึงความสงบภายในเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้ว พระองค์จึงเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพโลก การหล่อพระบรมพุทธเจ้าก็เป็นการ หล่อ สัญลักษณ์ของสันติภาพโลก ให้ชาวโลกได้เห็น แล้วจะได้หันมาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวเช่นเดียวกันนะ ปีที่แล้วนะ ก็ถือเป็นการทบทวนบุญนะฮะ เดียวกันก็จะมี ปีที่แล้วเราก็จุดประทีปนับแสนดวง สำหรับปีนี้เนาะ ปีนี้เราก็จะมาประกาศปฏิญญาสันติภาพโลกตามพระพุทธเจ้านะ ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนา มาฆบูชาปีนี้นะ ก็ขอเชิญชวนนะ ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เชิญชวนผู้มีบุญทุกคนทั่วโลก แล้วก็อย่าลืมเป็นกัลยาณมิตรชวนทุกคนมาร่วมบุญด้วยนะ ช่วงเช้าก็จะมีตักบาตร ปีนี้ปรับตักบาตรที่หน้าบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายนะ ก็เชิญชวนมาร่วมกันตักบาตรพระนับพันรูปนะ ช่วงสายก็จะมีการประพฤติปฏิบัติธรรมนะ นั่งสมาธิเพื่อสันติสุขภายในและส่งสัญญาณสันติภาพโลก ให้กับชาวโลกได้มาสนใจ แล้วช่วงสายหลังจากเรามาได้มาปฏิบัติธรรมแล้ว มีกิจกรรมสำคัญคือมอบรางวัลระดับโลก นั่นคือ Guinness World Record นะ มาอีกแล้วนะ เราได้รางวัลมาแล้ว แปด รางวัลสถิติโลกนะ ครั้งนี้จะเป็นสถิติที่ เก้า นะ โอ้เป็นองค์กรที่มีรางวัลระดับโลกนะ มากทีเดียวนะ สำหรับ Guinness World Record ลำดับที่ เก้า แล้วนะ ในหัวข้อการประกาศตนนั่งสมาธิเพื่อสันติภาพโลก หนึ่งล้านคน จริงๆเราทะลุ หนึ่งล้านเนาะ ไปเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวไปดูในวันงานจะได้มีการประกาศ แต่วันนั้นก็มาชื่นชม อนุโมทนามาปลื้มอกปลื้มใจ เพราะทุกท่านเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของ หนึ่งล้านคนที่ประกาศเจตนารมณ์ว่า สมาธินี่แหละจะสร้างสันติภาพโลกได้ มารณรงค์ให้นั่งสมาธิเพื่อสร้างสันติภายใน แล้วก็สันติภาพโลกนะ มาชื่นชม ตัวเราเองแล้วก็ชื่นชมวัดพระธรรมกาย มูลที่ธรรมกายด้วยที่ได้รางวัลระดับโลก Guinness World Record นะ อันนี้สำคัญนะ ช่วงสาย ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยยกให้ทางก้าวหน้าเลย ช่วงบ่ายก็จะมีการมอบรางวัล นะ การสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด หรือปีที่ สี่สิบเอ็ด เป็นการแข่งขันธรรมะสำหรับเยาวชน ส่งเสริม กิจกรรมเยาวชน สร้างเครือข่ายเยาวชนเพื่ออะไร เพื่อได้นำธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเผยแผ่ ไปปฏิบัติก่อนนะ ไปศึกษา ไปศึกษาไปไตร่ตรองไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อเขาได้ผล การปฏิบัตินะก็จะได้เผยแผ่ได้นะการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าก็เป็นขั้นพื้นฐานว่าเขาจะได้ศึกษาก่อน ได้อ่านก่อนอ่านมงคลชีวิตหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่ออ่านแล้วซึมซับแล้วปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาจะได้ไปเผยแผ่ช่วยกันเผยแผ่ได้นี่เป็นการสร้างเครือข่ายเยาวชนคนดีนะมาให้กำลังใจลูกๆหลานๆกันนะช่วงบ่ายนอกจากนี้มอบรางวัลแข่งขันตอบปัญหาธรรมะเวอร์เพกด้วยนะเป็นการแข่งขันธรรมะสำหรับประชาชนทั่วโลกเลยนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั่วโลกเลยจะมารับรางวัลกันในช่วงบ่ายของวันมาฆบูชาส่วนช่วงค่ำ ก็เหมือนเดิมมีกิจกรรมจุดประทีปนับแสนดวงถวายเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นพุทธบูชาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้เป็นสัญลักษณ์ว่า แสงประทีปนี้แหละ เปรียบประดุจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นแสงสว่างแห่งปัญญาให้กับมนุษย์ ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะที่ที่พระองค์ได้นำความรู้ธรรมะภายในมาสั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งหลายว่า สามารถปฏิบัติธรรมให้หมดกิเลส เข้าสู่ฝั่งพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแสงสว่างแห่งโลก นะเราจึงจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาจะได้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพของโลกด้วยแล้วก็ช่วงท้ายก็จะมีฉลองชัยชิตังเมสวดธรรมจักรที่เราจะได้มาร่วมกิจกรรมกันนะ ซึ่งตลอด ระยะเวลาห้าสิบสี่ปีของวัดพระธรรมกายนะ เราก็ยังยึดหลักตามหลักพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ยึดตามหลักมโนปณิธานที่ตั้งไว้นะสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระ สร้างคนให้เป็นคนดีมาจนถึงทุกวัน แล้วงานเผยแผ่ที่สำคัญอย่างที่บอกเราทำคนเดียวไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องร่วมมือกันทั้งในระดับชาวพุทธด้วยกัน ทั้งในระดับเครือข่ายองค์กรพุทธทั้งหลาย นะมาสร้างสันติภาพด้วยกันตามที่พระพุทธเจ้าเนาะให้หลักในการเผยแผ่หลักโอวาทปาติโมกข์ในวันมาฆบูชาและเป็นการประกาศปฏิญญาสันติภาพเราก็จะนำปฏิญญาเนี่ยแหละ เผยแผ่โดยไม่ว่าร้ายกันไม่ทำร้ายกันมีความอดทนมีความสำรวม นะแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ทำสมาธิให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในเข้าถึงสันติภายในก่อนที่จะไปสร้างสันติภาพโลกนะ ช่วงสัปดาห์นี้ก่อนงานก็ให้ทำใจใสๆปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญกันให้เต็มที่เพื่อรองรับบุญใหญ่กันในวันมาฆบูชาในวาระ ห้าสิบสี่ ปีของวัดพระธรรมกายที่ยังยืนหยัดยืนยันในการสั่งสมบุญสร้างความดีต้องขอชื่นชมอนุโมทนาบุญทุกท่านนะที่เข้ามาวัดแล้ว ก็มาประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักโอวาทปาติโมกข์ตามที่หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายท่านแนะนำสั่งสอนเราโดยมาตลอดเลยและที่สำคัญก็คือเป็นกัลยาณมิตรให้กับชาวโลกมาประพฤติปฏิบัติธรรมกันเพราะเราทำคนเดียวไม่ได้นะ เราดีคนเดียวก็ไม่ได้ ต้องดีกันไปเป็นทีมดีกันทั้งโลก ดีเป็นทีมเรียกว่าทีมพระพุทธศาสนานะเพื่อชวนชวนชาวโลกเข้าถึงสันติสุขภายในเพื่อสร้างสันติภาพโลกนะ วันมาฆบูชานี้ก็เป็นบุญใหญ่ นะเรามาประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะ เป็นปฏิบัติบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันที่พระองค์ประกาศ นะโอวาทในการสั่งสอนสรรพสัตว์และที่สำคัญก็คือมาปฏิบัติบูชาครูบาอาจารย์นะที่ท่านอุตส่าห์สร้างวัดให้เรา เป็นพื้นที่ในการสร้างบารมีในทุกวันนี้นะห้าสิบสี่ปีที่ผ่านมาของวัดพระธรรมกายนะมาปฏิบัติบูชาบูชาธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปด้วยนะวันนี้ก็อนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้มาฟังธรรมกันแล้วที่สำคัญก็คือเตรียมตัวเตรียมใจมาร่วมงานวันมาฆบูชาเนาะก็อย่าลืมติดตามรับชมรายการพิเศษฟังธรรมพ้นทุกข์เพิ่มสุขกันระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะวันนี้ก็ขอเจริญพรทุกทุกท่านนะ กราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระทุกรูปนะครับเจริญพรผู้มีบุญทุกท่านนะ